หลังจากที่จิตใจของเขาว่างเปล่าไปเป็นเวลา 5 นาที คำถามแรกที่ผุดขึ้นในใจของบรูซ บราวน์ชายหนุ่มผู้เปี่ยมพลังก็คือ ใครในละแวกนี้ที่โหดร้ายและเลวร้ายไปกว่าตัวเขาเอง ขณะนี้เขาอยู่ในสภาพความโกรธสุดขีด เช่นเดียวกับก่อนหน้านี้ แต่ไม่มีเย่เฉินเป็นเป้าหมายของความโกรธของเขา ดังนั้นเขาจึงต้องหาคู่ต่อสู้คนต่อไป ในไม่ช้า ใบหน้าหนึ่งก็ปรากฏขึ้นในใจเขา ชายคนนั้นชื่อเหลี่ยม คนที่เขากลัวที่สุดที่จะเจอในย่านนี้ เหลี่ยมอายุมากกว่าบรูซ บราวน์3 ปี แต่เขาเข้าสู่สังคมก่อนบรูซ บราวน์มากในช่วงวัยเด็ก เขายังเป็นนักเลงข้างถนนที่ไร้ชีวิตชีวา บางครั้งก็ปล้นผู้คนที่เดินผ่านไปมา หรือปล้นร้านสะดวกซื้อเล็กๆ บนถนน แต่ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา เหลี่ยมได้เข้าร่วมแก๊งเล็กๆ ที่มีชื่อเสียงในละแวกใกล้เคียง และกลายมาเป็นสมาชิกแก๊ง โครงสร้างแก๊งในออสเตรเลียมีความคล้ายคลึงกับในยุโรปและสหรัฐอเมริกามาก แม้ว่าโครงสร้างองค์กรของพวกเขาจะไม่เข้มงวดเพียงพอ แต่ลำดับชั้นก็ชัดเจนมาก ในเมืองแก๊งที่ทรงอิทธิพลที่สุดจะต้องควบคุมธุรกิจที่ทำกำไรได้มากที่สุด เช่น ธุรกิจลักลอบขนสินค้าผิดกฎหมาย และการพนันที่ทำกำไรได้มากที่สุด อย่างไรก็ตาม แม้แต่แก๊งที่แข็งแกร่งที่สุดก็ไม่สามารถครอบครองโลกได้ มักจะมีผู้เล่นระดับเดียวกันหลายคน แบ่งดินแดนและแข่งขันกัน ในพื้นที่ที่แก๊งชั้นนำไม่สนใจ ยังมีแก๊งอื่น ๆ อีกจำนวนมาก เช่น แก๊งที่ทำมาหากินในอุตสาหกรรมทางเพศ และแก๊งอื่น ๆ ที่ทำมาหากินด้วยการรีดไถและเก็บค่าธรรมเนียมการคุ้มครอง ถัดลงไปมีแก๊งแบบเดียวกับที่เหลี่ยมสังกัดอยู่ พวกเขาไม่ได้มีอุตสาหกรรมที่เป็นระบบอย่างแท้จริง พวกเขาจึงหลบซ่อนตัวอยู่ตามมุมต่างๆ และกินเศษอาหารและของเหลือทิ้ง ยกตัวอย่างเช่น แก๊งระดับบนสุดจะแจกจ่ายของเถื่อนให้กับผู้จัดจำหน่ายระดับกลาง และผู้จัดจำหน่ายเหล่านี้จะนำของเถื่อนไปผสมสิ่งเจือปนต่างๆ ก่อนที่จะนำมาบรรจุใหม่เป็นแพ็คขนาดเล็ก ราคาหลายสิบดอลลาร์สำหรับขายปลีก แล้วขายให้กับผู้ใช้ระดับล่าง เวอร์ชั่นขายปลีกนี้มีขายตามท้องถนนโดยกลุ่มเล็กๆ ข้างล่าง ยกตัวอย่างเช่น เมทแอมเฟตามีน ซึ่งเป็นยาเสพติดที่แพร่หลายที่สุดในออสเตรเลีย กลุ่มเป้าหมายระดับสูงของยาเสพติดนี้มีทั้งคนรวย พนักงานออฟฟิศ คนดังทางอินเทอร์เน็ต และโสเภณีในไนท์คลับ ลูกค้าเหล่านี้มีกำไรสูง และสามารถกระตุ้นการบริโภคอื่น ๆ ได้ พวกเขาแต่ละคนคือแหล่งรายได้หลักของแก๊ง ลูกค้าเหล่านี้อยู่นอกเหนือการเข้าถึงของแก๊งเล็ก ๆ อย่างเหลี่ยม หากพวกเขากล้าที่จะไปโรงแรมและไนท์คลับระดับ high-end เพื่อขายสินค้าคุณภาพต่ำ แก๊งระดับสูงจะทำลายพวกเขาได้ภายในไม่กี่นาที นี่คือแนวคิดเรื่องอาณาเขต ดินแดนที่มีผู้ใช้ระดับสูง เปรียบเสมือนดินแดนอันอุดมสมบูรณ์ หรือแม้แต่เหมืองทองคำ เจ้าของดินแดนจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของตนเอง เมื่อใครกล้าแตะต้องผลประโยชน์หลักของตน พวกเขาจะตอบโต้กลับอย่างแน่นอน เพราะเหตุนี้แก๊งของเหลี่ยมจึงทำได้เพียงออกไปเที่ยวตามท้องถนน และขายยาให้กับผู้ติดยาที่ยากจน ซึ่งสามารถหาเงินได้เพียงไม่กี่สิบดอลลาร์จากการขโมยและโกงเท่านั้น แต่ถึงกระนั้นกำไรก็ยังมากอยู่ดี ของผิดกฎหมายขนาดเล็ก มูลค่า 100 ดอลลาร์ออสเตรเลีย สามารถทำกำไรให้พวกเขาได้อย่างน้อย 40 ดอลลาร์ออสเตรเลีย ตราบใดที่แก๊งเล็กๆ ของพวกเขาสามารถควบคุมพื้นที่สลัม และควบคุมผู้ติดยาเสพติดได้หลายร้อยคน พวกเขาก็สามารถทำกำไรสุทธิได้อย่างน้อยหลายหมื่นดอลลาร์ออสเตรเลียทุกวัน จากการพึ่งพาผู้ติดยาเสพติดเหล่านี้ แม้ว่าเหลี่ยมจะเป็นเพียงน้องชายคนเล็กที่อยู่ด้านล่างสุดของแก๊ง แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเขาที่จะหาเงินได้ 200-300 ดอลลาร์ออสเตรเลียทุกวัน ในสลัมของเมลเบิร์นรายได้เพียงไม่กี่ร้อยดอลลาร์ต่อวัน ถือเป็นรายได้ที่ดีอยู่แล้ว เนื่องจากรายได้เฉลี่ยในเมลเบิร์นอยู่ที่ประมาณ 100 ดอลลาร์ออสเตรเลียต่อวัน และเลียมก็มีรายได้เพียงไม่กี่ร้อยดอลลาร์ต่อวัน 360 วันต่อปี โดยไม่หยุดพัก ดังนั้นเขาจึงมีรายได้อย่างน้อย 100,000 ดอลลาร์ออสเตรเลียต่อปี ซึ่งมากกว่ารายได้ของพนักงานออฟฟิศส่วนใหญ่ในเมลเบิร์น